สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูมีดอกนี้มาแบ่งปันนะคะ มีลายนี้มาแบ่งปัน เป็นลายง่ายๆไม่ซับซ้อน สำหรับด้ายที่ใช้ในการสาธิตครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นด้ายซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบเหมือนเดิมนะคะ ลักษณะของดอกจะเป็นอย่างนี้ นะคะ จะเป็นลายง่ายๆ แต่ถักออกมาก็น่ารักดี สวยดีนะคะ เราจะเล่นที่สีก็ได้ หรือว่าเราจะใช้สีเดียวก็ได้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันด้วยโซ่ เข็มที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์สอง หนึ่งจุด ห้า มิลเหมือนเดิม เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่ สิบนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำให้มันเป็นวงกลม ต่อมานะคะ เราก็คอทอลงไปในนี้นะคะ คือแทงลงไปพันขึ้นมา แล้วก็พันออกไป นับหนึ่ง นับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เอ็ด สิบสอง เราจะทำทั้งหมด สิบสอง ครั้ง เมื่อได้ สิบสอง แล้วก็แทงลงมาตรงนี้ นะคะ เราจะจบแถวโดย แทงลงไป ช่องแรกนะ แล้วก็ ดึงออกไปเลย ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ อันนี้จะเป็น ด้ายที่เราเริ่ม ตัดออกได้เลย ลักษณะของงานก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็จะได้ สิบสอง ต่อมานะคะ ต่อมาโซ่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอ ลงช่องถัดมา โซ่สอง พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา โซ่สองพอหนึ่งคอลงช่องถัดมา โซ่สองพอหนึ่งคอลงช่องถัดมา เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะคะ เราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่สอง นับไปหนึ่งสองสาม แทงลงมาช่องที่สามนะคะแล้วก็พันออกไปเลย เราจะได้ทั้งหมดสิบสองขา แถวต่อมานะคะให้เราล่นโซ่โดยแทงไป นี้ช่องนี้ พันขึ้นมาแล้วก็พันออกไปล่นโซ่หนึ่งครั้ง โซ่สามหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอลงช่องนี้ นับสองนะคะเพราะโซ่สามนับหนึ่งด้วย เราจะลงให้ได้ทั้งหมด สี่ขาเมื่อได้สี่ขาแล้วเราก็ ใช้เข็มเนี่ยนะคะ อ้อมมานี้แทงมานี้ อันแรกแทงลงไป อย่างนี้ นะคะมันก็จะได้ตุ่มๆอย่างนี้ โซ่ห้าหนึ่งสอง สามสี่ห้า พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่เราจะลงทั้งหมดสี่ครั้ง ได้สี่ครั้งแล้วลงนี้ โซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ ลักษณะงานจะเป็นอย่างนี้นะคะ โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหนึ่งคอลงช่องถัดมา นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ลักษณะลายจะไม่ยุ่งยาก ไม่ซับซ้อนนะคะ ถักเพลินๆได้ เราจะเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะ เราจะจบแถวด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นับไปหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ลงช่องที่สาม พันออกไปเลยนะคะ แล้วเราก็ลงตรงนี้ช่องหนึ่ง หนึ่งครั้ง ลงหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ดึงออกไปเลย เพื่อที่จะเก็บแถว ลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้เราล็อกด้วยโซ่หนึ่งแล้วก็ตัดซ่อนด้ายไปได้เลยนะคะ ซ่อนด้ายไปตามโซ่นะ ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ